กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านพี่น้องจ้า เอ้ยฮอดแต่ฮอดห้อง ก๋วยเตี๋ยวแบบน้ำแบบคลุกคลิก บ่แม่นหยังดอกมันอืด
เอาบ่บัง
เออคืออยู่ดิ แก้มบ่ใส่น้ำหลาย เอายางมาพร้อมเลย
ซื้อเลยเอาซื้อไปนะ
อ่ะพอ
แน่ใจ
เออ ฮะ หมดแต่เลิกงานพี่น้องจริงๆก็เลิกแต่บ่ายพุ่นละตอนนี้จักโมง บ่ายสามบ่
อืม
ประมาณบ่ายสามเนาะไปรับจอบมาอีกแล้ว ขยันหน่อยช่วงนี้ อืมเผ็ด โอ้เผ็ด นี่หนังไก่ว่ะ ป๊าด ใส่พริกป่น อืม โอ้เผ็ด แสบท้องซะเนาะ แก้มกินเส้นอะไรคะ
มามา
เผ็ดอยู่เด้อ ปิงปรุงมา ไม่รู้สิตื่นใจเธอป่ะ
ปรุงบ่ถือกระปาก
<laughs> มื้อนี้พากันกินก๋วยเตี๋ยวจ้าทั้งสองคนเลย อืม อืม นกติ้น เนื้อ ปรุงเผ็ดๆ
เอาเอาไปหน่อยเดี๋ยวเอาอยู่บ่
อืม ไม่รู้ ไปซื้อทัวร์มาเนาะ เป็นไร <laughs> ปรุงเพิ่มจ้ะเครื่องปรุงกับแม่
ได้ละ
แกมกินมาม่าพิงสกินสิเล็ก อืม น้ำตกพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อ ปรุงเผ็ดๆ รับจอบก็ได้ค่าก๋วยเตี๋ยว รับจอบขนของ อืมเป็นก่อน มักกินตีนไก่แห้งๆ มักแท้ อืม อืมสดน้ำ พี่ชูโอ้ย <laughs> ความ รสชาติแบบจวดจัด
ลืมใส่น้ำปลาเลย
บ่อยใส่
ต่อย
พิงบ่ได้ใส่เลย
อืม ไปยังพูดเลย
อืม แต่ว่าของปรุงก๋วยเตี๋ยวบ่เคยใส่
โอ้ย แล้วแต่ว่าเริ่มใส่ตัวเลย
เด้อ
อ๋อ
ปลาแดกเอาบ่ <laughs> นั่งนัว มื้อนี้ บ่ได้ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเนาะขายของเนาะ มื้ออื่นเนาะถ่ายให้เพิ่นเบิ่งคนมาหลาย
เข้าไปเข้ามา
หืม แต่มื้ออื่นผลไม้บ่ค่อยมี แล้วพิงสิพยายามหามา
อืม
อืม น้องไม่กะ มันกล้ามากินปานใด
ลูกชิ้นแบบมืดตัว
แต่ว่าลูกชิ้นขายดี บางคนบ่อยากต่อแถวต่อคิวกินข้าวนะ แต่สิกินมื้อนี้มื้ออื่นบ่มากินนะโอ้ยบ่แซ่บสิว่าเด้เนาะ <laughs> เผลอมากินเทื่อแรกสินะ แต่ว่าพนักงานซับมาใหม่ก็มีแต่คนกระเป๋าหนักเด้พี่น้องกินนี่สองไม้สามไม้สี่ไม้
อืม โมแมน
หืมอยากบ่อิ่มอ่ะมันไม่น้อย
อืมเดี๋ยวจนเปียกเนาะ เปียกเงิน
อืมคอยเปียกเหงื่อเลยเหงื่อเลยพี่น้องหายังหายังก่อนฮะอันไปขนของพอได้ค่าก๋วยเตี๋ยวอันห่อนยกพวกลังพวกเอ็มลอยพวกคาราบาวลังนมนั่งเครื่องดื่มอ่ะสปอนเซอร์แน่โอ้ชิร้านเขาก็ขายดีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ขายดีเอาไหมหนึ่งสองมีแต่แนวขายดีขายเบิดขายเกลี้ยง
คาดว่าน่าจะสิ้นปี
หืม
สิ้นปี
สามสามเดือนหรอ
แม่นยาวไปกว่านั้น
อืมสัญญาจ้างสามเดือนก่อนมาทำถามมีง่ายมากเลยกับต่อสัญญาไปเรื่อยๆปีใหม่
คาดว่า
ถ้ายังให้อันกักตัวอยู่กะคือจะไปได้กลับบ้านแล้ว
เขาขายว่า กาญจนบุรีอาจจะปิดเลย
หืมปิดชั่วคราวซื่อดอกเขาตั้งแผนขึ้นมาแล้วอืม
รอปีใหม่เลยเนาะ
อืมอาจจะรอปีใหม่อ่ะ
ล้าง ให้มันยังดีขึ้นเนาะ
อืมไก่คนก็จักสิไปนั่งอยู่ไสแล้วบัดนี้ มันมีได้พี่น้อง มีพนักงานมาเพิ่มก็จริงแต่ว่าพนักงานเก่าๆเขาบ่ค่อยขึ้นมาเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังเป้าหมายใหม่เฮากะ
เอาเอาคนใหม่เอาลูกค้าใหม่
เอาคนมาอืมเอาลูกค้าใหม่
หนักกว่าอีก
อืม เขาเป๋าหนักเด้ ลูกค้าเก่า
ผู้บ่าววัยรุ่นเนาะ
เออ
เดี๋ยวงานมาใหม่
แม่น
ซื้อกินบ่ได้คิดหยังเลย โดนัทเอาอย่างแซนด์วิชคนละสองอัน
อืม ตุนไว้
เป็นงานเมื่อย
มึงข่อยนี่บ่พี่น้อง ไม่เมื่อยนี่ล่ะ เมื่อยสุด นับย้อนขึ้นไปประมาณสี่เดือนห้าเดือนเนาะ
อืม
โอ้ย แต่ว่าเมื่อยแต่ม่วน มีความสุขแฮงมื้อนี้ มันเห็นแบบ
นับเงินแล้วโอ้โหมีแฮงไง
อืม แต่ว่า ตลาด อาทิตย์นั้นขอให้เป็นใจได้เถอะ ไปเบิ่งยามมื้อเช้า มื้ออื่น ขอให้ขนมถ้วยมาได้ไหมเนาะ
สามถาด สามเดือน ออเดอร์ละสอง
เออ ขนมถ้วยแซ่บขายดี มีมีการสั่งจองล่วงหน้าเลยพี่น้อง เออ มีพนักงานคนหนึ่งมาซื้อหรือซื้อเขาว่ายำไหมคะบอก
อืม
สงสัยเป็นพนักงานเก่าเคยมาอยู่เนี่ย
เป็นซับคนเก่าเขาก็เลยเอิ้นมาขึ้นถามผู้ว่าในมีงาน
อืม อืม
เพราะวันหนึ่งกับเป็นงานไปแล้ว
อืม
ส่วนมากเขาจะโทรหาซับผู้เก่าก่อน
ก็เลยว่า อ๋อไม่ได้ยำแล้วค่ะ เสื้อโหลดถ่ายยำนี่บ่ทันแท้แล้วก็บ่มีหม่องยำเนาะผลไม้มันยวน มาแทนที่หม่องยำล่ะ เราต้องเลือก อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่า ถ้าเน้นขายยำ ผลไม้ก็สิบ่ทันเมื่อผลไม้บ่ทันกับพนักงานเขาก็บ่อยากถาเนาะ
อืม
อืมเขาก็สิบ่กินบัดนี้ ถ้าได้อย่างเสียอย่างซะส่วนมากสิเป็นแบบนี้ <coughs> เอาเท่าที่ไหวสองคนน่ะ เจ้าเชื่อบ่ สรรหาเนาะอยากอยากขายทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะแต่มันเฮ็ดบ่ได้ย้อนว่ามันบ่ทัน
บ่บ่อยากจ้างไปนำ
เออมันจ้างกะบ่คุ้มค่าดอก
เขามาบ่ได้พอ
อืม ช่วงนี้แฮงโควิด
บ่เป็นหยัง
มื้อนี้เขาก็ตรวจอีกอะตรวจโควิดแต่ว่าหมู่ข่อยบ่ได้ตรวจ เอาเท่าที่ไหวอีกอย่างหนึ่งย่ำมันวุ่นวายพร้อมเนาะ มันได้แล่นไปแล่นมา มันหลายอย่างมันเมื่อย มันได้เตรียม
โอ้ขนาดมื้อนี้พิงก็อยู่อยู่อยู่แต่เต้าเนาะบ่ทำเลยเนาะ
เออ มื้อนี้ขายลูกชิ้นกันอยู่แต่เตาได้แก้มนี่แล่นลบไปลบมา ใส่สิผลไม้ใส่สิขนมหวานในแก้มรับผิดชอบเลยพิงมันอยู่แต่หน้าเตา
ข่อยม่วน ข่อยมัก
อืม
จนว่าอันมีบาดมือกันย่อมมาจนบาดอีหลี
ลำบากเลย
มันฟ้าวรีบมันเลยพี่น้องต่อแถวยาวขนาดผลไม้มื้อนี้ต่อแถวยาวแนมไปเบิ่งข้างหลังแบบเกรงใจเขานะ
เออ ตะกี้นับย้อนขึ้นไป บ่มีดอกว่าต่อแถวมามาปุ๊บได้ปั๊บเนาะ
อืม
เราแค่จากสับหลุ่นก้นพุ่นเนาะได้ต่อแถว
คิดเบิ่งว่าเฮ็ดเร็วส่ำใดยังได้ต่อแถว
อืม
จนมีบาดเนาะบ่ทำ
อืม
มีบาดก็ห้ามบ่ฮ้องห้ามฮ้องนะพี่น้อง
เคยอยู่เทื่อนึง จนอันถุงมือแดงมืด
อืม
ห้องก็บ่ได้
ฮ้องบ่ได้
ห้องบ่ได้เขาสิรู้
เจ็บอยู่ ทั้งหมดเอาเขาไปแล้วจะค่อยเปิดเบิ่ง
อดเอา อืม
แต่มันเลือดแต่ก็จริงอยู่แต่มันเลือดใส่ถุงมือนะ
อืม
มันหามห้อง อยากได้เงิน
อืม ชิ้นแรกก็มีดเนี่ย
อืม
ปาดเข่าไว้ทุกอย่าง โอ้ปาดบ่เขาทุกอย่างยกเว้นปาดมือเขาดีดี
ปากว่าเขาคือยัง มื้ออื่นมาอีก
อืม
บ่แน่ใจว่าเท่าใด
เรื่อยๆล่ะ
เขาก็สิแจ้งพุ่นละยามมื้อเช้า
มื้อนี้พนักงานก็อบรมแหน่เฮ็ดหยังแหน่เนาะ เทรนแหน่ ผู้ใดเทรนมื้อวานก็ได้เฮ็ดงานมื้อนี้
อืม
ผู้ใดเฮ็ดงานมื้อนี้เทรนมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดงานมื้ออื่น แต่กี้น่ะบ่ นั่งจนเมื่อย สบายหลาย บ่มักเลย เดี๋ยวนี้บ่ มื้อนี้ ขายของจนวินพี่น้องเอ้ยน้ำมงน้ำมันนี่ลวก ไอ้นิ้วข่อยบ่แสบบ่เด้อ
คอมเมนต์ผลไม้อยู่ข้างนอกคือแต่ก่อนนะเพื่อนข้างหน้ามวนแห้งกว่านี้
อืม
มัน มันดึงดูด
อืม แห้งสิซับกันบัดนั้น ผู้หนึ่งก็สิเอาผลไม้ผู้หนึ่งก็สิเอาขนมหวาน
เพื่อติ
ลูกชิ้นขายดีแต่มื้อเช้านี่ข้อยจนได้ไปยืมลูกชิ้นร้านมินิมาร์ทมาขาย เพราะว่าบ่ได้ซื้อมา
มันเบิด
<laughs> เพราะบ่ได้ซื้อมาสต็อกไว้ มันเบิด เพราะว่ามันบ่ได้หลาย
มันบ่แม่นของสต็อกนะมันมือต่อมือ
<laughs> แม่นสต็อกไว้บ่ได้ดอกพี่น้องมันนั่นบูดไว แช่เย็นก็ออกเมือกเด้อลูกชิ้นเนาะ ถึงแม้อยู่ในห่อนอกจากฟิตไว้ พอฟิตไว้เวลามันละลายมันฟอ
มันก็เป็นมือคือเก่า
อืมเป็นเหมือนคือเก่า เพราะฉะนั้นแล้วเขาซื้อมือต่อมือดีกว่า
อืมดูแล้ว
ถ้าเบิ่งมื้ออื่นสิเป็นไร ขายได้หลายก็ลงทุนหลายพี่น้อง
โควิดทุกทุกทุกโควิด
ทุกรอบ
ทุกรอบบูมทุกรอบ
เออ
แห้งระบาดนักโรคข่อยแห้งบูม นี่อันอันอันนี้ถือว่าบูมซานะ
อืม
โควิดระลอกแรกนี่ สบายแห้ง เฉยแห้งแล้วรอบสองอ่ะโอเคดีขึ้นแล้วรอบสามนี่เออมามามาช้าแต่ก็มานะ
อืม
มาช้าแต่มานะผู้อื่นเขา พ้นวิกฤตอีหลี มันมีแห้งนะ ถามมายานโลกบอกกับยานอยู่เด้
เออ ย่านอยู่ มื้อนี้เขาก็จับกันตรวจ
แต่กันกว่า
จับกันตรวจ อืมหมด ใครอยู่แต่มันบ่ค่อยแดดแต่มันฮ้อน เอา เอาฝน
ฝนตก
อืม เงินนี่เต็มตัวเลยพี่น้อง โอ้ยเผ็ด เอาพอกันคลิปหน้าจ้ะคลิปนี้เมาม้อยจน พูดนะยี่สิบนาที เผ็ด <laughs> รักช้างแน่นอนขอให้รักนานๆนะจ๊ะกับ love you love you อย่าลืมกด subscribe ให้เป็นพยาบาลที่เก่าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย